ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี นะครับ ทางช่องอุรัสยาVarietyนะครับ ก็ กลับมาเจอกัน หลังหวยออกนะครับ ก็สำหรับ ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลการออกรางวัลก็มี ทั้งผู้ที่ สมหวังและก็ผิดหวังนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับของการ ซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ก็แล้วแต่ ดวงแล้วแต่โชค บุญภาวาสนาส่งของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ บางคน ดวงดีก็ ซื้อยังไงก็ถูกนะครับ บางคนดวงไม่ดีซื้อยังไงก็ไม่ถูก ซื้อให้ตายยังไงก็ไม่ถูกนะครับ ซื้อยาวเป็นหางว่าวก็ไม่ถูกนะครับ สำหรับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ กับผู้ที่ ถูกรางวัลนะครับ ทั้ง ไม่ว่ารางวัลใดๆก็ตามนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ถูกก็ ยังไม่ต้องท้อแท้นะครับสำหรับสมา สำหรับ แฟนๆนะครับ แฟนคลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ดูคลิปของทางช่องอุรัสยาVarietyของเรานะครับ มาโดยตลอดนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนติดตามเรามาโดยตลอดนะครับหวังว่า ท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะโชคดีกันไปนะครับ กับการติดตามหวย แนวทางของเรานะครับ ใน งวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับ ผลการออกรางวัลก็ สามตัว ครั้งที่หนึ่งก็ ออก เลขหกศูนย์เก้านะครับ หกศูนย์เก้า ครั้งที่สองออกแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนสามตัวท้าย หมุนสองครั้งก็ ครั้งแรกก็สามเจ็ดเก้านะครับ ครั้งที่สองก็ออกศูนย์ศูนย์เจ็ด ในส่วนสองตัว ท้าย หรือว่าสองตัวล่างนั้นออกเก้าศูนย์เต็มเต็มครับ เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลยบ่
เต็มเต็มเลยครับสำหรับ ท่านผู้ชมทางบ้านแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคน ที่ดูคลิปของผมทางช่องของเรานะครับ ก็จะถูกหวยกันรวยกัน ตะพื้นตะพือก็ว่าได้นะครับ <laughs> ก็หวังว่ารวยกันทั่วหน้าเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนรางวัลที่หนึ่งก็ ไปตกอยู่แถวสันกำแพงนะครับ อำเภอสันกำแพงนะครับ เลขที่ออกก็ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้านะครับศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสามห้านะครับก็ไปตกอยู่ สันกำแพงนะครับผู้ที่โชคดี ส่วนเราก็เอา สองตัวล่างนะครับตามแนวทางที่ผมได้เคยคุยกับ ท่านผู้ชมไว้แล้วว่าจะให้ ตรงๆนะครับจะให้ตรงๆซึ่ง งวดที่แล้วก็ถูกกันนะครับงวดที่ผ่านมาก่อนหน้าโน้นนะครับก็ถูกกันตรงๆกันไปนะครับสำหรับงวดนี้ก็ถูกกันไปตรงๆอีกเหมือนเดิมนะครับอ่า ก็เป็นการยืนยันให้ ท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเจอคลิปของเรานะครับ ก็ พัดลมพัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูดูยากหน่อยแต่เป็นการยืนยันแล้วว่า งวดที่สิบหกนะครับ เก้าสิบนะครับเก้าสิบออกตรงๆนะครับผมเคยบอก กับท่านผู้ชมทางบ้าน แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วว่าผมจะให้ตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับให้เสียสตุ้งเสียสตังค์เยอะนะครับ
บ่แม่นเลขออกแล้วจะมาเขียนเอาเด้อพี่น้อง
อา
ไปเบิ่งค่ลิปย้อนหลังเด้อพี่น้อง อันนี้ให้ก่อนเด้อ
ถ้าไม่เชื่อก็
อันนี้ให้ก่อนเลขออกเด้อพี่น้อง
ให้ก่อนครับเราให้ก่อนครับเราให้ก่อนนะครับ ทางช่องของเราจะให้สองแนวทางนะครับแนวทางแรกและก็แนวทางที่สองแนวทางแรกจะให้ต้นต้นต้นเดือนนะครับต้นวันของหวยออกนะครับหลังจากหวยออกไปแล้วสัก สองสามวันเราก็จะให้แนวทางแรกหลังจากนั้นก่อนหวยออกประมาณไม่เกินห้าวัน เราก็จะลงให้อีกแนวทางที่สองนะครับส่วน แนวทางที่สองงวดนี้ก็เข้าตรงๆนะครับเก้าสิบนะครับเข้าล่างเก้าสิบนะครับ
เก้าศูนย์นะพี่น้อง
ก็ ดูกันเอานะครับว่าเราไม่ได้โมเมเราไม่ได้มา
เนี่ยหมายเหตุดอกจันไว้พร้อมนะพี่น้องนะเห็นปะ
ผมกาดอกจันไว้ให้ด้วยนะครับตัว
ตัวเรามักเดี๋ยวเราบอกว่า
ตัวเน้นนะครับ
จะเป็นตัวที่ชอบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
ตัวเน้นตัวเน้นตัวชอบครับตัวชอบนะครับใครซื้อตามก็โชคดีตามๆกันไปนะครับถูกมากถูกน้อยไม่ว่ากันนะครับก็ ใครถูกก็ แบ่งสรรปันส่วนไปทำบุญนะครับเพื่อจะได้ต่อ โชคต่อชะตาเราต่อไปนะครับร่วมทำบุญนะครับ ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยนะครับไปที่วัดไหนก็ได้นะครับ ตามที่ภูมิลำเนาท่านอยู่นะครับ
ตามสะดวกนะคะเนาะ
ไม่ว่ากันตามสะดวกนะครับผม นะครับก็ ยืนยันครับ ตรงๆ ผมก็จะให้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับตราบใดที่โควิดยังระบาดผมก็จะให้พี่น้องแบบฟรีๆกันมาเลย
ตรงๆนะพี่น้อง
ไม่ต้องเสียสตุ้งสตังค่าครูค่าอะไรนะครับ ค่าวิชาตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ไม่มียืนยันว่ายังไม่มีนะครับ ก็จะให้แบบตรงๆ พี่น้องไปซื้อก็ซื้อตรงๆเลย เลือกสลากดึงสลากกัน เอาตรงๆนะครับ ครับก็ แสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาชม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
เป็นกำลังใจนะคะ
เป็นกำลังใจนะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ติชม นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเผื่อจะได้ไม่พลาด
เพื่อจะได้ไม่พลาด
นะครับคลิป ใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้
นำเสนอ
นำเสนอนะครับ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ทั้งคนใหม่คนเก่าที่เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องทีมงานเราก็ขอ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกัน
ตลอดตลอดไป
ตลอดไปนะครับ โชคดีมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ